สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้แมวคุง พาตาอินกับตานา มาหาปลาที่ทุ่งนาหลังบ้านนะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกปลาขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวดูปลาก่อนนะครับ อุ๊ย นั่นนั่นปลาช่อนอยู่ตัวใหญ่มากเลยครับอุ๊ย นั่นปลาดุกอุยด้วยโอ้น่ากินจังเลยแล้วนั่นก็ปลาเข็งปลาเข็งตัวใหญ่ด้วยโอ้ยน่ากินมากเลยมีปลาเยอะแยะเลย แล้วอะไรนะโอ้ นั่นปลาไหลตัวยาวๆโอ้น่ากินมากเลยอุ้ยนั่นนั่นปลาฉลามนี่มีปลาฉลามด้วยตายแล้ว อุ้ยนั่นปลาปักเป้า ปลาปักเป้าน่ารักจังเลย ตาอินกะตานา หาปลาเอามากินกัน ได้ปลาทุกวัน รักกันก็ปันกันไป
หาปลามานมนานหาปลามาบานตะไทย จนแม้ใครใครรู้น้ำใจไมตรีปีดา
แต่แล้ววันหนึ่งเพราะมองขึ้นคำมึงถึงมา สองคนถึงคราแย่งหัวปลาหางปลากันเกลียว
ตาอินกาตานาโซกาอาวรจริงเจียวตาอยู่มาเดียวเดียวคว้าพุงเพียวเพียวไปกิน
โอ้ยปลาปลาเยอะแยะจังเลย วันนี้เดี๋ยวจะจับปลาไปขายที่ตลาด หาหาปลาก่อนนะครับเพื่อนๆ ตาอินกะตานา หาปลาเอามากินกัน ได้ปลาทุกวัน รักกันก็ปันกันไป
หาปลามานมนานหาปลามาบานตะไทย จนแม้ใครใครรู้น้ำใจไมตรีปีดา
แต่แล้ววันหนึ่งเพราะมองถึงคำมึงถึงมา สองคนถึงคราแย่งหัวปลาหางปลากันเกลียว
ตาอินกาตานาโซกาอาวรจริงเจียวตาอยู่มาเดียวเดียวคว้าพุงเพรียวเพรียวไปกิน
อืมตาอยู่มาจากไหนไม่รู้แย่งปลาไปกินคนเดียวหมดเลยอืออดกินปลาเลย